สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมตามฟาร์มนครพนมอีกแล้วนะครับ ก็หลายคนนะครับ อาจจะสงสัยนะครับ แล้วก็ถามเข้ามาว่าไม่มีความรู้เลยนะครับ จะเลี้ยงหมูได้ไหมเลี้ยงหมูรอดไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อยากจะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า ไม่มีความรู้เลยสามารถเลี้ยงหมูได้ไหมนะครับสำหรับผมผมมองว่าการที่เราไม่มีความรู้เลยรู้เลยนะครับ จากการที่เราจะเลี้ยงหมูป่าเนี่ยมันเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เลี้ยงยากนะครับ เหมือนหมู หมูเนื้อนะครับ สีชมพูนะครับ ก็ เราเลี้ยงแบบง่าย ๆ ได้ครับ เราไม่ต้องทำคอกแบบนี้ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องทำคอกแบบนี้ก็ได้ เราสามารถมีพื้นที่กว้างๆครับ แล้วก็ทำที่ล้อมรอบไว้นะครับ แล้วก็ทำ สำหรับเพิงสำหรับพักแบบนี้ก็ได้นะครับ มันเลี้ยงได้หลายวิธีนะครับ ก็ ส่วนตัวผมนะครับ เลี้ยงสำหรับขุนเอาลูกมันนะครับ เพื่อที่จะเอาลูกมันเนี่ย มาขายนะครับ ก็ขายเป็นหมูลูกนะครับ หมูชำแหละนะครับ แล้วก็ หมูหันนะครับ ก็เลี้ยงได้นะครับ แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ ของหมูเนี่ยก็จะกินง่ายนะครับ อยู่ง่ายนะครับ มากกว่า หมูพันเนื้อนะครับ ก็จะกินได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรำข้าวต้นกล้วยนะครับ ต้น อะไรวะต้นบอนนะครับ แล้วก็ พวกผักต่างๆนะครับ พวกพืชต่างๆเนี่ยก็กินได้หมดเลยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกหญ้าเนเปียพวกเนี้ยครับ ก็กินได้นะครับ ก็ถ้าเรามีแล้วก็มาให้มันกินได้นะครับ เราสามารถเอามา คลุกเคล้านะครับ กับรำข้าวนะครับ หรือว่ากับหัวอาหารให้มันกินได้นะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยระยะเวลาที่เราเลี้ยงมาเนี่ย เราสามารถจำหน่ายได้ เนี่ยเราใช้ระยะเวลานานไหมคือไม่นานนะครับสำหรับ ลูกหมูเนี่ยลูกหมูตัวเล็กๆเนี่ยครับก็ประมาณ สี่สิบห้า วันเนี่ยมันจะออกนมแม่นะครับ หลังจากออกนมแม่ประมาณ สิบห้า วันนะครับ หรือประมาณ หกสิบ วัน หรือว่าประมาณ สอง เดือนเนี่ยเราก็สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับ ถ้าขนาดไซส์มันถึงนะครับ ก็เริ่มขายตั้งแต่นะครับ สามถึงห้า กิโลนะครับ หก กิโลถึง สิบ กิโลนะครับ หรือว่า อาจจะเป็น หมูที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ ขายได้นะครับสำหรับผมก็จะมีการเนี่ยครับแยกนะครับเป็น เลี้ยงเป็นหมูแม่พันธุ์สาวนะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายด้วยนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ขุนเพิ่มอยู่นะครับผม ขุนเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เรื่องการดูแลความสะอาดก็ไม่ต้อง ดูแลมันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หมูเนี่ยเกิดโรคผิวหนังนะครับ หรือว่าตอนนี้นะครับ หมูที่กำลังเป็นโรคนะครับในข่าวนะครับ ก็ดูครับก็ อืมก็น่าจะพอสมควรนะครับหนักพอสมควรนะครับ ถ้าหมูเข้ามาถึงคอกเราแล้วนะครับ เราก็จะ ต้อง ฝังกลบหมดเลยนะครับ ถ้ามันตายนะครับ แล้วการผสมพันธุ์ล่ะ นะครับ ผสมพันธุ์ยังไงนะครับ ที่ฟาร์มผมนะครับ ก็ใช้การผสมพันธุ์แท้นะครับ โดยเราจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองนะครับ แล้วก็ผสมเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ตกสัตว์แล้วนะครับ ก็ยังผสมไม่ได้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราใช้พ่อพันธุ์ผสมกับตัวนี้อยู่นะครับ ก็ผสมง่ายครับ ก็ปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันแบบนี้ครับ สักวันสองวันนะครับ หรือว่าสามวันนะครับ ก็จะได้ผลนะครับ ก็จะติดนะครับ ถามว่าติดเราดูได้ยังไงนะครับ ก็ต้องเสี่ยงดวงครับผม ก็ประมาณ นู่นนะครับ เดือนสองเดือนนะครับ หมูแม่หมูมันมี ขนาดโตขึ้นนะครับ เราถึงจะรู้ท้องมันเริ่มโตขึ้นแบบนี้ครับ ก็เราจะรู้นะครับ แล้วก็ต้นทุนล่ะ ต้นทุนในการเลี้ยงเยอะไหม ไม่เยอะนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมซื้อหมูมาเนี่ย ผมซื้อแม่พันธุ์มาหนึ่งตัวนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมกับท้องอยู่นะครับ แล้วก็ผมซื้อลูกมันมาอีก สิบเอ็ด ตัวนะครับ ตัวละ หกร้อย บาทนะครับ ณ เวลานั้นนะครับ แล้วก็พอทีนี้ผมเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ แม่ตัวที่หนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันออกลูกนะครับ ได้ลูกทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็ขยายมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ใช้เงินลงทุนเนี่ยทั้งหมดประมาณ น่าจะประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ถามว่าได้ทุนคืนหรือยังตอนเนี้ย หลังจากที่ผมเลี้ยงมาประมาณปีกว่าๆเนี่ย ผมได้ทุนคืนแล้วนะครับ ก็ยังไงนะครับ ถ้าอยากเลี้ยงนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ ก็พร้อมให้คำปรึกษานะครับ เลี้ยงไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ คนที่ สนใจนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ